นี่คือลำโพงที่ไม่ต้องเชื่อมบลูทูธนะครับ แค่วางมือถือลงไปนะ เสียงลำโพงก็ดังเลย กับลำโพง Stand เค ไนน์ นะครับ ที in วัน เป็นลำโพงเหนี่ยวนำนะครับที่จะรับสัญญาณเสียงเนี่ยผ่านการสั่นสะเทือนของสนามแม่เหล็กในมือถือทำให้เสียงออกมาจากลำโพงนะครับโดยไม่ต้องเชื่อมต่อบลูทูธเลย และตอนแรกผมคิดว่าเสียงก็งันๆนะครับแต่เสียงทำออกมาที่ดีมากๆ
แสนไกล ก็ยังเจอเจอ
เสียงดีจริงนะครับ ก้องกังวานนะ ให้ driver ลำโพงเนี่ยขนาด ห้าสิบสองมิลลิเมตรรองรับกับมือถือทุกรุ่นนะครับ Android ก็ใช้ได้ หรือจะใช้งานแบบไกลๆนะครับ ก็สลับโหมดเป็นบลูทูธ อันนี้ก็จะได้คุณภาพเสียงที่ดีขึ้นกว่าเดิม สามารถเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ ได้ที่ปุ่มด้านบนนะ และปรับไฟ อาร์ จี บี ได้ ตัวแท่นวางก็แข็งแรงนะครับ หมุนปรับได้ สามร้อยหกสิบ องศา ใช้วาง iPad ได้สบายนะครับ และที่สำคัญ ตัวนี้ reverse charge ให้กับอุปกรณ์ต่างๆได้นะครับ อย่างมือถือแท็บเล็ตเนี่ยก็ชาร์จได้หมดเลย ไว้เป็นแบตสำรองนะครับ เวลาฉุกเฉินได้อีก ตัวลำโพงให้แบตมา สามพัน มิลลิแอมป์นะครับ ใช้งานได้ยาวๆ เป็นลำโพงที่ผมคิดว่าเจ๋งมากนะครับ แปลกดีนะลำโพงเหนี่ยวนำ เอาไปตั้งดูหนังฟังเพลงนะครับ หรือพกเป็น power bank ฉุกเฉินได้อีก มี สอง สีให้เลือกนะครับ ส่วนคลิปหน้ามารีวิว gadget ของใช้ไอทีตัวไหน ฝากกดติดตามช่อง EAZY SNAP และเจอกันใหม่คลิปหน้า